ไอ้โจ้มึงอยู่ไหน
เอาละผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมกระกาก จูจูสี่ฟูฟอฟัว ชื่ออะไรไม่รู้อะ ดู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 เลือดดู
แต่ไม่ได้ดิควายไปละ
กูบอกอะไรพิษสุนัขบ้าออกมาดิ
ไอ้โจ้มึงอยู่ไหน
ดูดิกูโดนกระต่ายฆ่าไอ้เหี้ย ดูกู มึงอะไรวะโอ้ยมันบ้าแล้วมันบ้าแล้ว
มีคือตึกดีเนี่ย
มันบ้าแล้วมันบ้าแล้วโอ้โหพี่
โอ้ยเป็นอะไรกันนะเก็บเดี๋ยวกูวะ
อ๋อ ช่วยกูกระต่ายชนกูตายกระต่ายชนกูตายโอ้ย
แต่ไอ้กูวิ่งวิ่ง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนกูโดนกบล่างไปแดง ขึ้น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 
รอใจแล้วรอ
ขึ้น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 ลองนกฉบไปแดกด้วยเวย
ไอ้เหี้ยแม่งกูเตะตีนคู่แล้วไหนแค่นั้นฟิวเลย
โอ้ยเฮียน่ะช้างนาเออไปกูต่อยเลย
ไอ้โยมมึงอยู่ไหน โดดแล้วไม่ต้องเพี้ย
กระต่ายเอากู กูโดนกระต่ายชน
เพื่อนกูโดนเคบอย
อีเกิลยัดวานกู โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยกระต่ายแม่งชนกูอีกแล้วโอ้
กูได้แค่ บราเดอร์
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปกูไปกระต่าย กูรอดกูยังรอดไอ้เหี้ยช้างทับกูไอ้เติ้ลทับกู กูรอดเว้ยควาย ว้า <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยเพื่อนกูลงไปชั้นล่าง
ไอ้เหี้ยกระต่ายยังไม่เริ่มชนกูไอ้สัตว์
แล้วมึงลงไปไงอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วพวกมึงลงไปได้ไงวะ
ไม่ต้องมาไอ้เหี้ย สวยขอบคุณ
สัตว์เอ้ยไป
เฮ้ย
กูต้องไปช่วยเพื่อนกูนะครับ
ไม่เหี้ยลงไป
เอ้ยกูมาแล้ว
ตายก็ตายก็ตายบ้า
มึงบล็อกได้ช่วยกระต่าย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ อ๋อ
A few moments later.
โอ้มันรอกูต่อแล้ว
เหี้ยแบบเหี้ยอะไรเนี่ยโคตรนัวมาดิ ปัง
มันรอกูตายโย่ต้องไปช่วยกูบ้า
แล้วเดี๋ยวต่อยสุกุน่าอยู่เพื่อน
อีตัวอย่างเงี้ยเลยตัวอย่างเงี้ยเลย
เดี๋ยวกำลังไปกำลังไปใจเย็นไอ้น้อง
โอ้กูตายโอ้เดี๋ยวไปตาย
ไม่ ก็ทำอะไรทำอะไรเพื่อนก็หนีไปไหนกูกดหนึ่งไม่ได้อะ เน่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 ไอ้น้องไอ้น้องโดนกูแมงมีปลอมเหรอ แมงมีปลอมเหรอไอ้เหี้ยแมงมีปลอมเหรอมึงอะ แมงมีปลอมเหรอวะ เชี่ยละกลางอาณาเขตเลย
มันจบแล้ว
เชี่ยเอ้ย
โดนตีนคู่ไปไอ้สับ
กล้าขัดอาณาเขตเกอร์มึงกล้าขัดอาณาเขตเกอร์
กับมึงเข้ามา โอ้ยโอ้มันลูกโก
<laughs> โอ้ยอะไรวะไอ้เจนี่ไม่หยุดไอ้เจนี่ไม่หยุดไอ้เจนี่ไม่หยุด
ลูกโก
เฮ้ยมันเรียกโกโจสัตวานมาเลยเหรอวะ
ลูกโก
เฮียสาวยูเกอร์ยัดแบนเคลื่อน
เชี่ยเย็ดแม่ลุงกู แบบควายกูได้ออก
เฮ้ยเฮ้ยมันยังตามกูไม่หยุดหย่อนเลยว่ะไอ้เฮียนี่ช่วยไม่ได้ละไปเลยพวกมึงอะไปทั้งคู่อะแหละ อ้อ เอาฝั่งนี้ด้วยเพื่อน ปั้งไอ้สัตว์ ไปแล้วไปแล้วจ้ามึงอยากตามกูก็ตามไอ้เฮียเอ้ยมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย ไอ้เฮียแฟนคลับฐานนี้ก็ สวยเพื่อน ขออภัยด้วยนะครับผมมันเป็นอารมณ์เกมผมอาจจะดูเลื้อนๆดูเหี้ยๆหน่อยต้องขออภัยจริงครับผม
ไอ้โจอยู่ไหน
กูร่วง กูร่วงกูร่วงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งมันเป็นแบบเขาเรียกว่าเมียมั้งไอ้เหี้ยไม่รู้เหมือนกันอะ
ไอ้โจอยู่ไหน เฮ้ยกูมาช่วยแล้ว
ดูดิมันพวกเดียวกัน
อย่าตายนะ อย่าตายนะการอาเขต
โอ้กูไม่ตายว่ะ <laughs> ด่ามาทำไมวะกูด่ามาทำไมวะ <laughs> มันด่ามาทำไมวะ ไอ้เหี้ย
มันตัวมันเตะไป
ต้องขออภัยนะครับผมเสียงผมเป็นไข้นะครับผมว่าคลิปนี้มันอ้วน
ไอ้โจ้
ว่าโอ้ยโอ้ยไอ้กระต่ายไอ้กระต่าย
ไอ้โจ้หลัง ซิกมา ซิกมาซิกมา มึงลงตึกมากับกูดิ ลงตึกมากับกูดิไอ้ตายกูไม่ได้กูตาย เจ๊กู เจ๊กูไอ้โจ้
แกอุจิวะปลอมเหี้ย ไอ้ควาย <laughs> เอา
โจ้เจ๊กู
กูลงมาแล้วเพื่อนพระเอกเปิดทัวร์ไอ้สัตว์เอ้ย คุยเซนไอ้เหี้ย กูก็เลยจะบอกแล้วว่าพระเอกเปิดตัวแบบเท่ๆเพื่อน เราคุยกันได้แล้วนะ
แล้วมึงโดนอาเกะใคร
เราคุยกันได้ด้วยกันนะ
มึงโดนของใคร
โดนของ อุจิวะปล่อยกู เออ
อุ้ย
แสงอุสาปล่อยกูไงแสงอุสาปล่อยกูเดี๋ยวไป
ว่ากูดี ว่า
และไอ้สาวอีเกิลที่มันขี้แค้นอ่ะโอ้
อูจิวะแม่งคน ดูหัวมึงอ่ะ
ว้าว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  อู้ <laughs> เรื่องได้ได้
ไอ้ควายกูไม่ตกตึกไอ้ที่โง่ เย็ดแม่มึงแน่จริงมึงมา ต่อยก
เอา
ู มึงไม่ตาย
อะไรวะไอ้อีเกิลกระจอก มึงอะกาก มาเด้ ปังไอ้สัตว์เออมันไม่ร่วงมันไม่ร่วงแต่กูร่วง
ไป
กูไม่รู้กูร่วงเอง สมันเวล
ไม่เป็นไรครับ ไอ้มันใจ200%วะไอ้เหี้ย
อ่า
ไอ้โจ้สาวอีเกอร์แม่งก็ล่วงลงไป
มันมาเอากูนี่แหละไอ้เหี้ย
ไม่เห็น โอเคเหี้ยแม่งคือมาไปแล้วมันมองหน้ากู
เดี๋ยวกู ปั๊มมันติก่อนละ สงสัยมันคงไม่ชอบโดแล้วมั้งนะไอ้เหี้ยมันแบบมันไม่ชอบโด ระดับโดคาวบอยนะเว้ย
ไอ้เหี้ยโอ้ยจัง
เอาละใครที่ไหนมันทำเพื่อนกูตอนนี้กูมีพลังอำนาจอันใหญ่ล้นแล้ว แกนะมันจบแล้วเว้ย
เตอร์
เอาละไอ้ยูเกอร์ปอไม่สัตว์เจอกู
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเอากูนะกูกวนตีอยู่ ลากคากิไปดิ
เออ
เอาคู่ไปเลย มันบอกแหละ
พูดมากว่ะไอ้เหี้ยบลาบลาบลาไอ้สัตว์พูดเหี้ยอะไรมันนะLost Princess บราได้มาโหรากาเฮลเฮลเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้ว่าแต่ที่รู้ๆควรติ กูไปหาแก๊งคนยืน AFK กันนะครับ เนี่ย
รอเขาตีกันดีกว่าครับผม
ควาย กูได้คิวฟรีกูได้คิวฟรี
เอาล่ะแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะนะ
เอาวะ
เอาล่ะพ่อหนุ่มน้อย บึ้ม